ของแม่ยายทำไว้ <laughs> ยิ้มยิ้มก่อน ยิ้มก่อน นะครับ กินมะม่วงกวนนะครับ กินไปหลายแผ่นแล้ว นี่ครับ แกกินแบบนี้เลย
เฮ้ยเนี่ยไปแบ่งให้เขากินกันเนี่ยไป
ยังไม่สุกเอ้ยยังไม่แห้งเลย นี่ครับ แกะกินไปหลายแผ่นแล้วอันนี้ อร่อยใช้ได้อยู่ ชิมก่อน อันนี้ชิมก่อนนะครับ <laughs> ชิมก่อน อืม ยังไม่แห้งเท่าไหร่ ต้องต้องผ่านการชิมก่อน ของแม่ยายทำไว้ <laughs> ชิมยิ้มก่อน ยิ้มก่อน
ต้องรอจนเย็น
อืม อร่อย ยังไม่แห้งเท่าไหร่ อร่อยอยู่ กินหมดไป
ยังไม่แห้ง
หมดไปหลายแผ่นละหนึ่งสองสาม